สวัสดีวัยรุ่นชาว FC Online ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอีกแล้วกับพี่เองนะครับผมนะก็ถ้าใครไม่รู้จักพี่ก็ขอแนะนำตัวก่อนละกันนะครับผมพี่ชื่อว่าเต้นะครับผมเรียกจานเต้เสี่ยเต้หรืออะไรอย่างงี้ก็ได้นะครับผมหรือเต้มงคลกิจก็ได้บ้าเอ่ยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับก็เรียกว่ามาเล่าละกันนะครับเล่าสิ่งที่แบบว่า Amazing มากที่เกิดขึ้นในชีวิตพี่นะครับผมขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าชายลึกลับกับ challenge สุดแปลกนะครับผมก็อยากให้ทุกคนนะครับผมดูคลิปนี้ให้จบนะครับจะได้เข้าใจในตัวพี่มากขึ้นแล้วก็ได้รับความสนุกจาก challenge สุดแปลกอันนี้นะครับผมที่ Amazing มากๆเลยนะครับผมต้องขอ spoil แบบนี้ไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวพี่จะเริ่มเล่าเหตุการณ์เบื้องต้นเลยแล้วกันนะครับผมก็โดยปกติแล้วนะครับผมพี่นะจะ stream สดทุกวันนะครับประมาณเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอะไรอย่างนี้นะครับเป็นต้นไปจบตอนไหนก็ไม่ทราบนะครับมาเจอกันได้ทุกวันอยู่ดีๆนะครับผมก็เรียกว่ามีชายลึกลับนะครับผมพี่เรียกว่าน้องจิละกันนะครับผมน้องจินะครับบอกว่าถ้าสมมุติว่าพี่ทำ challenge นี้ได้นะครับพี่รับเงินไปเลยตามนี้นะเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูประมาณนี้เลยปึ้งนะครับผมโอ้โหตอนแรกพี่ก็ช็อกเลยว่าเป็นยังไงไอ้บ้าเอ่ยนะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่าก็พี่นะครับก็ได้ตัดไฮไลท์บางส่วนไปแล้วนะครับผมสำหรับ challenge นี้เนาะนะครับผมแล้วก็จะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องหลังจากนี้อีกนะครับผมก็ไปดูกันได้เลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวดู challenge นี้จบแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันต่อละกันนะครับผมไปดูกันได้เลยครับผม ใครมีขายได้นะโรเมโรนะดักไว้แหละแต่ไม่ใช่คิวแรกนะ เดี๋ยวตามหาด้วยกันลองตามหาดิมันจะมีคนขายมันจะมีคนเปิดได้ อุ้ย
https://www.instagram.com/p/c0-9fv0-s/utm_source=x_web_on_share_sheet นัดนี้แรงแผนนี้ชนะขาดง2ลูกให้500ครับ
ยาวจังวะ นัดนี้แรงแผนนี้ชนะห่าง2ลูกให้500เฮ้ยใช่ เฮ้ย ยากว่ะ โอ้ ไอ้เหี้ยใครเป็นคนคิดวะเนี่ยไอ้เหี้ยพี่ปิงแบบไอ้สัตว์กุมขมับอ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยไข่แม่งสรรหาวะไอ้บ้าเอ้ย ไอ้เหี้ยสรรหาอะไรกันเล่นเนาะ <laughs> อีเหี้ย ไม่ แผนนี้อะไรครับเนี่ยเขาเรียกว่าแผนลูกศร ไม่แต่เอาจริงๆนะคือแบบว่ามันจะมีคนแบบไม่ชอบทำแผนแปลกๆเว้ยนี่ฮะเห็นประจำเลย โอ้โห อุ้ย
ไม่บิดนะครับ ดูได้ 2.35.30 https://www.youtube.com/live/e1 ligcw_นี้4เท่ากับฟู895 dlmpf 51 kb
อ๋อโอเคครับโอเคครับขอบคุณมากครับผมว่าตึงแน่เลย ตึงดิเหี้ยแผนเนี้ย ขอบคุณมากขอบคุณมากนะโอ้โห กูซีดปากแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยชากิลี่บวก8มา โอเคพระเจ้าพระบุตรพระจิตพระเหี้ยอะไรก็ได้ช่วยกูตอนนี้ก่อน มาฮะครึ่งแรกเอามาลูกนึงก่อนมาเอามาลูกนึงก่อนเพื่อเงินลูกไอ้เหี้ยพี่ทำได้ทั้งทุกอย่างอะ ไอสัตว์อยู่ดีๆมึงก็หม่งเข้าตานี้ อ่ะ คูดาโดอือหือ ได้ไม่คม
Why are you running? Why are you running?
จบแล้วชีวิตกู โอ้โห แป๊บนึงโอเคขอตั้งสติตั้งสติตั้งสติแป๊บนึง ไอ้ เหี้ย ไอ้เหี้ยหลุดเป็นทุ่งเพื่อน โอเค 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 นับ-1นับ-1โอเคมา ไม่ผ่าน โอเค แก้เกมได้ ถึงปะ มายังมีเวลายังมีเวลามีเวลามีเวลาไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลยังมีเวลา ยังมีเวลามา โอ้ สนุกมาก สนุกมากครับสนุกมากถึงแพ้ไม่เป็นไรไอ้เหี้ยก็สนุก อุ้ย
https://www.youtube.com/live/fnvn5tqhqxc 4เท่ากับ ff7qd2 สกัก9 t0 q 13.30 31.30 แรงนัดหน้าชนะขาดง2ลูก100 บาท
โอ้ โดเนท 1,000 เลยเหรอครับโอ้ ขอบคุณมากครับ โอเคเดี๋ยวจัดให้ครับเดี๋ยวจัดให้นะขอบคุณมากครับ อ่ะอย่างนี้แล้วกันอย่างน้อยก็น่าจะช่วยได้หรือเปล่าไม่รู้ แท็กติกนี่คือแบบน้องๆนี่คือแบบต้องดูนะว่าแบบแท็กติกพี่ใช้ยังไงนะอ่ะพี่ใช้แท็กติกเดิมเลยปืบปืบแต่ว่าพี่ <laughs> ขอพับลงทุกอย่าง อ่ะ โอ้โหไอ้เหี้ยแล้วกูเจอตอเลสอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้เหี้ยนี่คนเดิมป่าวะไม่น่าใช่เนาะ โอ้โห หลุดละหลุดละ โอ้ โอเคแป๊บนึงนะ โอเคตั้งสติตั้งสติ โอเค ไม่ล้ำเอ้ยไม่ใช่ไม่ล้ำไม่ดึงเล่นปกติโอเค จัดไป ศาสตร์เดือน10โอเค โอเค ความดีที่กูทำมาไอ้สัตว์แม่งวันนี้แหละ โอเคครับ อุ๊ย โอเคครับ GG ครับ เอ้าทำไมไฮไลท์ประตูแม่งมีแค่2อันเองวะ 1,000 รอรับได้เลยครับโอเคครับขอบคุณมากครับขอบคุณมาก โอ้
100 บาทขอบคุณที่ร่วมสนุกครับ
100 บาทขอบคุณที่ร่วมสนุกขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ <laughs> ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับสนุกมากๆสนุกมากๆสนุกมากครับขอบคุณจริงๆครับผม อุ้ยแผนพี่พังแล้วว่ะ <laughs> แผนพังแล้วอ่ะโอ้เดี๋ยวค่อยแล้วกันมา ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆครับคือเป็นคนที่โดเนทโอ้โหเฮ้ยคือมันทะลุจอแล้วนะขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากจริงๆครับเดี๋ยวขยับจอให้เนาะมีตังลงอ่างแล้วครับอ่างผ่อง ขอบคุณมากครับขอบคุณมากเดี๋ยวคือถ้าสมมติว่าคือแบบเงิน donate ของทุกคนอันนี้คือต้องบอกก่อนนะว่าแบบว่าเงิน donate ของทุกคนอะคือ พี่จะพยายามแบ่งไป ทำบุญนะครับ ทุกคนที่ donate มาจะได้บุญหมดเลย เพราะอย่างล่าสุดพี่โดน เรียกว่าไงฝากพี่ปิมแล้วกันเอ้ยไม่พี่ปิมฝากพี่ปิง donate ไป 1,000 บาทนะครับ ก็คือแบบพี่ปิงบอกว่าจะทำบุญพี่ก็เลยฝากไป 1,000 บาทนะครับ ก็โอ้โหสุดท้ายแล้วนะครับน้องจีก็เรียกว่าให้โอกาสพี่นะครับผมในการแก้ตัวโอ้โหคือแผนมันสุดส้นตีนมากๆนะครับผมขออนุญาตพูดคำหยาบเลยนะครับผมก็สุดท้ายแล้วพี่ก็ทำ challenge นี้ได้นะครับผมก็อย่างที่พี่บอกไปนะครับในตอนท้ายก่อนที่จะจบไฮไลท์ก็คือทุกเงิน donate ทุกบาททุกสตางค์ของที่ทุกคน donate มาให้พี่ในไลฟ์สดนะครับหรือว่าอาจจะ donate ใต้ลิงก์คลิปนี้ได้เลยนะครับผมพี่ก็จะแบ่งบางส่วนไป ให้โอกาสคนอื่นต่อแล้วกันนะครับผมเรียกทำบุญอาจจะแบบว่าแบบต้องโฟกัสคำว่าพระหรือเปล่าไม่ใช่นะครับผมพี่ก็จะแบ่งเงินบางส่วนนะครับผมไปให้โอกาสนะครับคนอื่นๆที่อาจจะไม่ได้มีโอกาสเท่าเราหรือว่าเท่าพี่หรือว่าเท่าคนดูทุกคนนะครับผมก็จะไปแบ่งให้เขานะครับผมเป็นแบบประจำเดือนอะไรอย่างนี้อยู่แล้วนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เรื่องที่จะมาเล่าต่อเลยก็คือเมื่อวันนี้เลยนะครับผมวันที่อัดคลิปนี้เลยนะครับก็คือวันที่13เดือน11นะครับเอ้ย13น่าจะเป็นวันที่12แล้วกันเนาะเพราะมันเลยเที่ยงคืนมาแล้วนะครับณตอนนี้ที่พี่อัดคลิปอยู่นะครับผมพี่ก็ได้ไลฟ์สดตามปกตินี่แหละแล้วน้องจิกลับมาเว้ยน้องจิก็กลับมาพี่พร้อม challenge นะครับผมแต่ว่าครั้งนี้ก็เป็น challenge เหมือนกันนะครับแผนสุดแปลกเหมือนเดิมเลยนะครับผมแต่ว่าครั้งนี้พี่ก็บอกน้องจิว่าน้องจิเดี๋ยวถ้าสมมติว่าพี่ทำ challenge นี้ได้น้องจิเอาเงินที่โปะให้พี่ทั้งหมดนะครับผมไป donate ให้กับมูลนิธิกระจกเงาแทนนะครับผมน่าจะกระจกเงานะถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นมูลนิธิกระจกเงาไม่กระจกเงาก็มูลนิธิปวีนานี่แหละครับน่าจะประมาณน่าจะกระจกเงานะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมพี่ก็บอกน้องจีไปตามนี้เลยน้องจีก็โอเคนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นไฮไลท์ที่พี่ตัดมาจากคลิปไลฟ์สดที่ผ่านมาล่าสุดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์กันเลยนะครับผมว่าพี่จะทำสำเร็จหรือไม่นะครับผมตามนี้เลย มันก็ยังมี
แรงแผนนี้ชนะขาด 2 ลูกให้ 500 ไม่ตั้งค่าเทคติกนักเตะครับ นาทีที่ 54-45 https://www.youtube.com/live/8 naslo 8 rb 6 y 4เท่ากับมาวูนสเวฟ dn 8 j
โอเคครับ ขอบคุณมากครับจิรายุคนดีคนเดิม เอ้ย คือมาอีกแล้ว challenge สุดแปลกกับชายลึกลับ คือพี่กำลังตัดคลิปเราลงเลย เอ้า ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวจัดไปครับผม เอางี้ได้ไหมครับ ถ้าสมมติว่าพี่ชนะ challenge เรา คือเราไม่ต้อง donate ให้พี่ แต่ว่าเราไปบริจาคให้ เดี๋ยวพี่ขอเลือกก่อนแล้วกันนะ แล้วเราก็ไป บริจาค ตามที่พี่เลือกแล้วกัน ตามนี้นะ ไม่ต้อง donate ให้พี่ แต่ว่าเอาไปบริจาคมูลนิธิแล้วกันนะไอ้เหี้ยแผนตามนี้โอเคได้ครับผมได้ เอ๊ะ แผนนี้มันเคยเล่นไปแล้วไม่ใช่หรอหรือยังไม่เคยวะ โอเคนะถ้าสมมติว่าพี่ชนะ เราบริจาคแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ขอ search มูลนิธิรอก่อน งั้นตามนี้นะคือถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าพี่ชนะได้ เรา donate เงินที่เราบอกอะให้มูลนิธิกระจกเงาแล้วก็ส่งสลิปมาให้พี่โอเคปะตามนี้พี่ไม่เอา donate แต่ว่า ให้เรา donate เข้า มูลนิธิผู้ป่วยเอ้ยไม่ใช่ผู้ป่วยมูลนิธิกระจกเงาโอเค ตามนี้ เดี๋ยวพี่เปิดให้ดูอีกทีกันเดี๋ยวขอปรับแผนก่อนนะหมายถึงว่าปรับแค่ตัวเฉยๆโอเคปะตามนี้ <coughs>
ได้ครับพี่ชายแต่ผมจะให้พี่ชายอีก500ครับส่วนตัวครับและจะบริจาคอีก500ครับ
โอ้โหไม่ งั้นโอ้โหไม่ต้องก็ได้ครับงั้นเราไปบริจาค1,000เลยแล้วกันนะครับตามนี้พี่ไม่รับเงินยังไม่รับเงินดีกว่าพี่อยากให้บริจาคแบบให้โอกาสคนอื่นบ้างครับเพราะว่ารอบที่แล้วเราให้พี่มาแล้วรอบนี้เดี๋ยวไปบริจาคแล้วกันครับไม่เป็นไรครับ อันนี้เกินปะ SP SP โอเค SP ไม่เกินโอเคงั้นตามนี้ โอเค โอเคครับ1-0ครับ โอ้โหไอ้เหี้ยยังมีเวลายังมีเวลา ไอ้เหี้ย แม่ง ขาดดวงจัด ไอ้เหี้ยเรายิงได้ตั้ง3ลูกแม่งยิงคืน6ลูก โอเค โอ้โห ไอ้เหี้ยมึงหลุดขนาดนี้โอ้ทำไม่สำเร็จว่ะ เชื่อแซดเลย โอ้โหไอ้เหี้ยเรายิงไปตั้ง13 What the fuck ไอ้เหี้ยกูตัว LH มันเหนียวขนาดนี้เลยวะ ได้โอเคขออีกตาหนึ่งขอแก้ตัวตอนนี้กำลังทำ challenge สุดแปลกอยู่นะครับทุกคน โอ้โหเหี้ย อ๋อมึง เอาใหม่เอาใหม่ต้องได้ต้องได้ต้องได้ เอาคืนก่อนเอาคืนมา โอ้โหไอ้เหี้ยลืมอีกละ โอ้ โอเคยังทันยังทันยังทัน โอ้ยเหี้ยลืม โอเคครับ มีเวลา โอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้โห มันจะยิงอะไรง่ายขนาดนั้นเอาไหม ยังมีเวลามีเวลา ลูกอาทีลูกอาที ไอ้เหี้ยเชี่ยกูขาดดวงจังวะ โอ้โหหมด ไอ้เหี้ยหมดสิทธิ์ละ ทำไมมึงยิงคมได้ขนาดนี้วะไอ้เหี้ยสงสัยวะไอ้เหี้ยมึงหัวตั้งหมดปะเนี่ย โอ้โหหัวตั้งทุกคน มึงยิงคมกันจังวะไอ้เหี้ย อ๋อ เอ้าโอ้โหโอ้โห โอ้โหเฮ้ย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  โอ้โหมึงชนะไปเลยไอสัตว์ โอ้โห จบละ ไอ้เหี้ยขนาดนี้ยอมละ โอ้โหมึงเกินไปไอ้เหี้ย
ให้ตาท้ายจริงๆนะครับ ลุยครับพี่ชาย
ให้ตาท้ายจริงๆครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ เฮ้ยคือแบบพี่ว่าพี่ก็พยายามแบบว่าเต็มข้อแบบใส่เต็มข้อล่อเต็มแข้งแล้วนะแต่คือทำไมแบบว่า ไอ้เชี่ยแม่งมันไม่เข้าวะ โอ้โห โอเคโอเคยังทันยังทันยังทัน
ชนะพอครับพี่ชายขอแค่ชนะพอครับผมให้
คือนะพอ โอ้โห ไม่ได้นี่ไม่แน่ใจว่าทันหรือเปล่าวะไอ้เหี้ยพี่พยายามเต็มที่ละ โอ้โหไอ้เหี้ย อ่า โอ้โอเค GG ครับ GG ครับโอ้โหไอ้เหี้ยน่าเสียดายว่ะ โอ้โหเชื่อครั้งนี้คือโอกาสคือน้อยมากอะ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่ทำ challenge นี้แบบ challenge ดีๆนะครับผมขอบคุณมากอันนี้คือแบบพี่ยอมจริงว่ะ ครั้งนี้คือยอมจัดก็คือถือว่าพี่ทำ challenge ไม่สำเร็จถือว่าแบบถือว่าเป็นค่าทำ challenge ครั้งนี้แล้วกันนะที่จิรายุที่เราแบบ donate เงินมา อ่ะตามนี้ โอเคปะ โอเคนะ ไอ้เหี้ยกดเอฟเฟกต์ผิด ตามนี้พี่บริจาคแล้วถือว่าเป็นการทำ challenge ช่วยกันทำบุญแล้วกันนะครับถ้ามี challenge ดีๆก็มาให้พี่อีกครั้งหน้าพี่ไม่แพ้แน่โอเครู้สึกสบายใจนอนอิ่มนอนหลับฝันดีละเหี้ย แม่งแบบว่าเมื่อกี้แม่งรู้สึกแม่งเหมือนนอนไม่หลับไอ้เหี้ยรู้สึกแบบทำผิดพลาดที่อะไรไปในชีวิตโอเคตามนั้นนะครับตามนั้นนะอ่ะนะครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นไปนะครับผมสุดท้ายแล้วนะครับ challenge นี้พี่ก็ทำให้สำเร็จเนาะซึ่งพี่ก็ค่อนข้างรู้สึกแย่กับตัวเองมากๆนะครับที่คือไม่ใช่จะดึงดราม่าว่าแบบคือมึงหล่อคือมึง act อะไรเงี้ยแบบว่ามึง act มึงเป็นพระเอกอะไรเงี้ยคือไม่ใช่นะครับผมก็แค่รู้สึกแย่เฉยเนาะคนเรามันก็ต้องรู้สึกแย่ได้ปะไอ้เหี้ยคนบ้าอะไรเหี้ยยิ้มทั้งวันมึงตลกละมันเป็นคนบ้าละนะครับผมพี่ก็รู้สึกแย่นะครับก็เลย จัด พี่ก็เอาเงินส่วนตัวพี่นะครับผมก็